สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการหุงข้าวที่เรียกว่าการหุงแบบฝาเหิน นำข้าวเสาไห้เก่าตราดอกบัวรวงข้าว 5 กิโลเทใส่หม้อค่ะ ซาวน้ำประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ ไม่ต้องซาวมาก เพราะข้าวของเราขัดสีจนสะอาดแล้วค่ะ ขั้นต่อไปคือการเติมน้ำค่ะ โดยปกติข้าวสาร 5 กิโลจะใส่น้ำให้ถึงขีด 5 kg แต่ถ้าเป็นดอกบัวรวงข้าว ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวม่วงหรือดอกบัวเขียว เราใส่น้ำให้ทะลุเลยขีด 5 กิโลไปเลยค่ะ ใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าขนาด 7 ลิตรนะคะ ปิดฝาหม้อจะใช้เวลาประมาณ 50-60 นาทีนะคะ แล้วกดปุ่มหุงข้าวกันได้เลยค่ะ แล้วอย่าได้ลืมท่องคาถา กำไร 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 ข้าวสุกแล้วนะคะ ดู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  ดูที่ฝาหม้อกันนะคะ โห ข้าวฟูขึ้นหม้อจนฝาปิดไม่มิดเลยค่ะ กำไร กำไร กำไรค่ะ อุ้ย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  ขาว สวย ฟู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  แบบบวมล้นหม้อ โดยปกติหม้อขนาด 7 ลิตรเนี่ยจะตักได้ประมาณ 60 จานนะคะ แต่ถ้าเป็นดอกบัวรวงข้าวจะตักได้ถึงประมาณ 80 จานเลยค่ะ และเพราะข้าวของเราเก็บเก่าจากข้าวเปลือกพันธุ์หุงขึ้นหม้อ บ่มเก็บข้าวเปลือกด้วยเทคนิคพิเศษจนได้อายุ และนำมาขัดสี แล้วจึงบรรจุลงถุง เราไม่ได้บ่มเก็บจากข้าวสาร จึงทำให้ได้ข้าวหุงสุกที่รสชาติหวานอร่อย ไร้กลิ่นสาบ และเก็บค้างคืนไม่บูดค่ะ อยากหุงให้ฝาเหิน ต้องเป็นข้าวสารตราดอกบัวรวงข้าวเท่านั้นนะคะ จะดอกบัวม่วง ดอกบัวเขียวได้หมดค่ะ มาลดต้นทุนเพิ่มกำไรไปกับดอกบัวรวงข้าวนะคะ